ครับแม่ครูสวัสดีคร
ค่ะค่ะหวัดดี
ั บ
FC ซุผู้ซุคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็หลังมื้อที่เราไปทำบุญเนาะค่ะ
ครับผม
ที่ วัดบ้านหนองสองห้องเนาะ
ครับต้องครับ
วัด มารวิชัย
อำเภอ อำเภอหนองสองห้อง
อำเภอ
ยิ้มกับชอบต้องของอย่างเดียว
บ้านโนนสว่าง
บ้านโนนสว่างตำบลดอนดังนะคะ วัดมารวิชัยว่ายากยาก ได้ยอดผ้าป่าก็คือ108บ่พ่อ 108 169แม่นบ่หรือ
ครับ
แม่นค่ะ
196นี่ล่ะ
169
108ป่ะครับ
169 108แล้วก็169ค่ะ
108
อันนี้เพิ่งถวายน้ำ6 แพ็คลงให้แล้วเรียบร้อย
169 อืม
ถูกแล้ว
ค่ะก็ได้ยอด เรียบร้อยนะคะปู่เลาก็ไปเว้าอยู่หอปู่ตาให้ว่าหอปู่ตาเพิ่นก็คือปู่ค้ำบ้านค้ำเมืองเพิ่นเนาะค่ะ
ครับผม
เพิ่นก็ไปรำให้แม่ครูไปรำอยู่หั้นก็ปู่เราก็บอกว่า970คือเก่า
ครับผม
นะคะก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่ามื้ออื่นแม่ครูก็สิเฮ็ดผ้าป่าไปวัดป่าบ้านมืดนะคะวัดป่าบ้านมืดไปร่วมสร้างมหาเจดีย์คือเก่าจั่งรอติดตามเด้อค่ะเด้อสำหรับบอกบุญไว้วันที่28มีนานะคะก็มีวงดนตรีลูกทุ่งหมอลำตามสไตล์ของแม่ครูก็มีพี่นิดสาธิตทองจันทร์พิมพ์ใจเพชรพลานชัยเด้อค่ะเด้อ
โอ้ครับผม
ค่ะพิมพ์ใจแม่ครูก็ติดต่อเรียบร้อย
แต่ได้ยิ้มให้เด็กน้อยอยู่นะ
แต่เด็กน้อยจนเฒ่า
ครับ
จนยิ้มหัวงอก
ครับ <laughs> ครับ
ค่ะหาผู้ใดเป็นแฟนเพลงแฟนคลับเนาะค่ะเพราะว่าติดต่อเรียบร้อยนะคะพี่นิดสาธิตทองจันทร์พิมพ์ใจเพชรพลานชัยนะคะรอติดตามวันที่28อยู่วัดป่าบ้านมืดนะคะยามมื้อคืนนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะเลขถูกบ่ถูกแม่ครูก็จัดเพราะว่าปู่ว่าให้จองไว้ <laughs> ได้เบิ่งวันนี้ล่ะพิมพ์ใจเพชรพลานชัยสายตาพิฆาต
โอ้ครับเจ้าของ
แม่น
สายตาสายตาพิฆาต
ค่ะ ค่ะนั่นล่ะสิได้เบิ่งตัวจริงเสียงจริงเพราะว่าเราก็เห็นแต่อยู่ในอันนั้นเนาะ
คุณเดีย ครับ ครับได้ฟังแต่วิทยุแต่เป็นเด็กน้อยผม
ค่ะ แม่นค่ะมันหลายอย่างปู่เลาก็นี่ล่ะให้โอกาสลูกหลานได้เห็นเนาะค่ะได้เห็นได้ชมให้ว่าผู้ใดเรามักผู้ใดจั่งซี้นะสาธิตรุ่งโรจน์จั่งซี้เดือนเพ็ญนะคะ
ครับผม ครับ
พิมพ์ใจจั่งซี้เดี๋ยวแม่ครูก็สิจัดให้เรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะอันนี้ก็มีคุณนิตยาไขวารีนะคะเพิ่นมาเฮ็ดต้นเพิ่นมาแต่มื้อวานมานอนอยู่รีสอร์ทนี่ล่ะค่ะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าแม่ครูก็บ่ทันกลับเนาะค่ะเพิ่นก็เลยรอมาเป็น10คนเนาะค่ะ
ครับ ครับผม
คันรถหนึ่งมาจากระยองค่ะเพิ่นก็มาถวายปัจจุปัจจัยปู่แล้วก็พร้อมกับให้ทิปปู่ตา500แล้วแม่ครู200ยิ้ม100นะคะยิ้ม 100ค่ะมีนาคน้อย100ค่ะแล้วก็มีแตงโม100แล้วก็มีพ่อกบ100แตงโมกับพ่อกบ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
คนละ 100อันนี้ก็ยูกิ100ค่ะ ค่ะเพิ่นร่วมบุญมาเนาะค่ะแต่ว่าต้นเพิ่นถวายเรียบร้อยเมื่อเช้านี้
ครับ
อันนี้ค่ะนส.สุภาพร บุภามะตะนังนะคะร่วมบุญมาพร้อมครอบครัวนะคะให้ว่าเป็นเงิน 3,000 บาท ทิปแม่ครู200วัน100เอก100นะคะ วันเอกยิ้มคนละ100นะให้ยิ้มนำแล้วก็นาคน้อย
อืมค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะ แล้วก็มีพ่อกบนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ อันนี้ก็ นางจิดาภาวิชาราชนะคะสะสมรวมสามมหาเจดีย์ 3,200 บาท ค่ะได้พิเศษน้ำปูว่าสันว่าให้ตีแม่ครู300วัน300นะคะเอก300เนาะ
ค่ะ
วัน3เอก 3แตงโม3ยิ้ม3ค่ะ
อืมค่ะ
อายิ้ม
ขอบพระคุณครับ
ของแตงโม
ขอบคุณครับ
ค่ะ มาไป ค่ะหลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ผ่านมาทางยิ้มแม่นบ่
ครับผมไอ้ FC อยู่บ้านโนนวัดบ้านโนนสว่างนะครับมีฝากมาร่วมบุญกับปู่
ยิ้มกิน ค่ะ โอ้เพิ่นฝากมาเมื่อวานนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับไปบ้านวัด ไปบ้านโนนสว่างเมื่อวานนี้นะคะ
ครับ
ก็มีคุณแม่มาจากโคราชค่ะเพิ่นฝากร่วมบุญมาหลายคนเนาะค่ะเทิงเฮ็ดใส่ต้นผ้าป่าเมื่อวานนี้นำเทิงฝากมาร่วมสร้างมหาเจดีย์นำเนาะค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผม
ก็รายชื่อรายเสียงก็เทิงเพิ่นฝาก ให้ว่าเพิ่นฝากต่อมือกันมานั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็บอกกล่าวปู่ให้แล้วเนาะปู่เลาก็รับรู้แล้วล่ะค่ะเพิ่นอุตส่าห์มาเมื่อวานนี้โอ้ยจนงานแล้วกินข้าวนะคะอิ่มหนำสำราญ
ครับ ครับผม
ค่ะขอบคุณ FC หลายๆนะคะเนาะ
โคราชมาสองจุเลยครับเมื่อวานนี้ครับ
ค่ะ ที่ร่วมบุญมาค่ะบ่ขาดสาย
มาสองอำเภอ
ค่ะมื้ออื่นนะคะมื้ออื่นก็สิมีโรงทานค่ะบ่แม่นนั่นดอกเพิ่นบนปู่ไว้นะคะ
โอ้ครับผม
ผู้ใดก็วันนามสกุลดงมาไฟ
แม่มุกกันอันอีกผู้อันนั้นเพราะอันทองวัน
โอ้ ลง โอ้ลงท่าน
ไอ้ทองวัน
ก๋วยเตี๋ยว
แต่ว่าสิมีอีกผู้หนึ่ง
โรงทานก๋วยเตี๋ยวเพิ่นสิมาเฮ็ดอยู่หอปู่
ครับ
พอดีเฮารำถวายเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวอยู่หอปู่เนาะค่ะเนาะ
มีอีกผู้หนึ่งเด้อค่ะแม่ครูที่เพิ่นส่งมาทางแม่ครู
ครับผม
ข้าวกล้องบ่
ชื่อแม่มุกแม่มุกเพิ่นสิเฮ็ดน้ำอิหยังก็มา
มีน้ำข้าวลอดช่องบ่แม่
ค่ะลอช่องนั่นล่ะค่ะ
นั่นล่ะเพิ่นก็สิมีอยู่เด้อเทิงข้าวกล่องนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็จั่งมาร่วมบุญนำกันเด้อค่ะเด้อมื้ออื่นค่ะแห่ต้นผ้าป่าอันนี้ก็ผ่านมาจากช่องไอนะคะนางสรัญญานวลพุ่มถวายปัจจัยปู่400บาททิปแม่ครู100นาคน้อย100ไอ้100นะคะนางน้อย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เพิ่นร่วมบุญมาหลายผู้หลายคนนะคะ บัดนี้ก็มาฟังเสียงปู่เนาะค่ะ
ครับ
ครับผู้พุ่มผู้บุญพุ่มเจ้าคือเจ้าข้างเจ้าบ้านเจ้าช่องสักการะกราบไหว้คือแค่เทวาทุกพระองค์ วันนี้เป็นวันที่ตรวจจ้อหมอใกล้ คือวันที่14เนาะ
ครับปู่
วันที่14มีนาคม2567หวยรัฐบาลไทยวันที่16มีนาคม2567มือนั่นล่ะมือลูกร้านจะได้สรุปตัวเลขตัวเบอร์นะเนาะ
ครับปู่
ว่าใครจะออกโป้หรือออกก้อน เรียกจะบุญทิ้งท่าน การกระทำของเราความเชื่อส่วนบุคคลไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะ
ครับ
ซึ่งได้กระตามยืมขั้นเฮามีความเชื่อและศรัทธา มันก็จะเกิดกับเฮาเอง แต่ถ้าเราไม่เชื่อแล้วก็ไม่ศรัทธาเบิ่งไปก็ได้แค่นั้นแหละยืม
ครับปู่
มันได้เงินก็เอาบ่ได้ คือบ้านค่าหาวันหรือว่าเพิ่นได้ก็ตาม แล้วกูไปคือกูบ่เห็นกูได้หรอกนี่แหละคนเฮามันบ่ศรัทธา บางเทื่อบางคือมันก็เกิดขึ้นยากเด้อลูกเด้อ มันเปิดใจแค่ เอารับขันก่อนก็จะไปนาและมาหลัง เพราะว่าลูกร้านรวมผมมาหลายคู่หลายคนหลายคือเสียงเรียงน้ำ อันนี้ผ่านมาทางช่องไอ
จ้ะ
นางชรัญญานวลพุ่มปัจจุปัจจัยรวมเฮ็ดรวมกลางมือโขกมือรับมือโขกมือมันหึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะจะเริ่มจะเริ่ม อันนี้ FC ผ่านมาทางช่องยืมแม่หยังบูนี่แม่ละมุนบุญมากเนาะพร้อมกับนางริ้วว่ามันนางริ้วเนาะยืมเนาะ
ครับปู่ ครับ
รวมบุญมาแม่ทุนี้แม่อ่ำค่าแม่มะลิวันมือว่านไปพ่อพบกัน
ครับปู่
นางมาริวันได้ฝากมารวมบุญ
ครับ
หาฝากมาข้างของยืมเอาหามือโคกมือราบมือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ
สาธุสาธุ
อันนี้ FC ร่วมบุญมาอีกพ่อร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงยังนามเขียนจนเหนื่อยเสียง
ครับปู่
เมื่อวานยืมไปเที่ยวหรือ
ครับ
แวะไปเที่ยวนั่งดูดอกอีพอว่าสั่งอ้าวให้ลูกร้านรวมบุญมามือโขกมือรับมือโขกมือหมายทุกผู้ทุกคนขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกคน เรื่องการถูกหวยเป็นการเสี่ยงโชคนะยืมเนาะ
ครับปู่
ยืมให้เป็นแค่แนวทางไม่ใช่หรือ
ครับ
ยืมว่าให้ได้เป็นแค่แนวทางไม่ให้งมและก็ไม่ให้ง่ายด้วยนะยืมเนาะ
ครับปู่
เพราะว่าตัวเรื่องจะไปงมแล้วลูกเพราะมันบอกหวยนะลูกเด้อ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องพินิจพิจารณาด้วยจิตด้วยใจของเราด้วยสติและปัญญาไม่มีใครหลอกเราได้นอกจากเราหลอกตัวเองนะลูกนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาต้องใช้สติและปัญญานะลูกเด้อมันค่อยจะเกิดว่าแม่นว่าจังไรกูเก่าจังขันว่าแม่นจะเขาง่วงกับบ้านง่วงแล้วก็บ่ได้เรื่องอื่นคนทุกมือ
ครับปู่
เนาะ อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมนางปิยนุชปักทานังถวายปู่ตา500ร่วมสร้างมหาเจดีย์500รวมยอดเป็น 1,000 มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะ มืออื่นมาคู่กับคือเอาปัจจุปัจจัยไปร่วมเพศร่วมทาง อันนี้กับผ่านมาช่างของแตงโมคือการร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงนามทั้งออกชื่อและไม่ออกชื่อแต่ผลบุญที่เราสร้างเฮาก็ได้รับคือเก่าเด้อเด้อแม่นบ่ได้เงินคือเงินเสียง แตงโมหรือลูกร้านเนี่ยเขาเขียนมาพอจะพิจารณา หาให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้โขกผู้ทุกคน ร่ำรวยขอให้ถูกหวยวันที่16ทุกคน จากช่องไอ้นางราวัลวิเชียรช้าง200 บาทพร้อมกับนางรัตติกรหาวง500 บาทให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องนาคน้อย <laughs> เมื่อวันนาคน้อยเมื่อช่องเริ่ม
ครับ
นางสาวชาววินีวาปือคือ นาง มุกดา พานิกากิจพิพัฒน์ พร้อมกับนิตยาโพลเงิน ไปใช้อีก ได้ไหมวันนี้ถ้าเบียนรถหา036หนูไม่มีเงินเติมน้ำมันกลับไทยว่าค่ะ <laughs> เรื่อง
ครับ
เติมน้ำมันจากต่างประเทศมาเมืองไทยจากบาทว่าค่ะว่าเมื่อเงินเติมน้ำมันเหมือน ที่นั่งเงินจะย่าง มันคือยากคือค่าข้าถือมาเมืองไทย ขั้นจะมากราบคารวะปูตาก็เติมน้ำมันแค่9 คลิป9 คลิปแค่นั้นน่ะเนาะ เชิงนางเพียงฟ้าเพียงฟ้าอย่าคือหายมือโขกมือดาบมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยทุกๆคนนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้นอโชชาฤชาอุ่นแข็งคารวะองค์ปู่ตาปู่จ๋า มาหยิบรางวัลเลขขายของตัวให้หนูเนี่ย ให้แม่ครูด้วย ลูกขายว่าแพงว่าแพงขายคือไว้
ครับปู่
นั่นค่าที่ขาดทาง ขายใบแรกเขาได้หูจักว่าเลขขายของตัว
ใบเท่าไหรครับปู่
17
17
อีนางชาลีครับขายใบละ17ขายถูกๆใช่ไหมโอเค ถ้าขายถูกพ่อก็จะจัดเลยนะเลขขายของตัวเนาะ ใบละ17เอามาให้พ่อ70ใบเลยเข้าใจโอเคตามปก ชาลีขาขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือมันเฮงๆแล้วก็รวยๆขายใบละ17เอามาให้พ่อ70ใบ น่ะเดี๋ยวบอกทำง่ายๆอยู่
ครับ